สวัสดีครับเพื่อนๆนักเทรด Forex มือใหม่ทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องระบบเทรดระบบหนึ่งนะครับ วันนี้มี indicator มาคุยกันนะครับ ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า ตัวนี้นะครับ เส้นประสีแดงสีเขียวเนี่ย เรียกว่า Reverse Macd นะครับ Reverse Macd เนี่ยก็ต้อง ใช้แบบ คล้ายๆ MACD แหละแต่เขาเปลี่ยนมาเป็นเส้น ผมไปเจอ indicator ตัวนี้ใน MQL5 ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ใช้กับ MT5 นะครับ MT5 เนาะนะครับ ส่วนตัวด้านล่างเนี่ย ก็คือ Macd Color ปกติ MACD Color ปกติ แต่ระบบนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ indicator ตัวนี้เนี่ยเทรดตามเทรนเท่านั้นเนาะ ถามว่าเทรนเป็นยังไงนะครับ อันนี้สำหรับ GBP USD Time Frame 1 ชั่วโมง ถ้าไม่ใช่เทรนเป็น sideway มันเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม ด้านบน ดูด้านล่างก็ได้ ด้านล่างแท่งมันจะเป็นเล็กๆอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ sideway แต่ถ้าเป็น ที่พอเทรดได้เป็นเทรนเล็กๆน้อยๆนะครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะแท่งมันจะมีกำลัง อันนี้ห้ามเทรดเนาะนะครับ ตัวนี้ห้ามเทรด เดี๋ยวเราไปดู ระบบเทรดกันนะครับ ว่าระบบเทรดเขา วางระบบเทรดยังไงนะครับ ตัวนี้ ระหว่าง Reverse Macd กับ MACD ปกติ ขอเปลี่ยนคู่เงินนะครับ คู่เงินเนี่ยเป็น GBP USD นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเทรด GBP USD เนี่ยลองนำปรับไปใช้ดูเนาะนะครับ ท่านใดที่ไม่ใช้ indicator ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เนาะเพราะว่าแต่ผมโดยส่วนใหญ่ผมเทรดผมก็ใช้ indicator ในการกรองนะครับ ก็ต้องเรียนรู้เทคนิคหลายอย่างเนาะนักเทรดเรียนหลายอย่าง แล้วก็ นำมาประยุกต์ใช้เอานะครับบางทีเรียนหลายอย่างก็อาจจะไม่ได้ใช้หมด เพราะผมศึกษามาหลายอย่างก็ใช้เป็นบางตัวแค่นั้นแหละนะครับ แต่ที่ทำระบบมาเนี่ยก็คือ เผื่อใครอยากใช้ปรับปรุงใช้กับตัวเองให้มันเหมาะกับตัวเองนะครับ เพราะผมส่วนใหญ่เป็นสาย indicator อ่ะเดี๋ยวเรามาประกอบระบบเทรดกันนะครับ Navigator ตัวแรกที่เราจะใช้เนี่ยนะครับก็คือ Reverse Macd เดี๋ยวผมมีให้ดาวน์โหลดใต้ลิงก์นะครับ Reverse Macd นะครับ Reverse ตัวนี้เจอแล้วนะครับ ดับเบิลคลิก นะครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ ค่าปกติเลยกดโอเค ได้แล้วนะ สิ่งที่ต้องตั้งต้องเพิ่มก็คือเพิ่มเส้นนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป แป๊บหนึ่ง ดับเบิลคลิกเข้าไป นะครับ ตัว Color เนี่ย เป็นให้มันเป็นสีเพิ่มขนาดขึ้นหน่อย นะครับ กว้างประมาณสัก 3 แล้วกัน แล้วก็ histogram ให้ประมาณสัก 3 นะครับ แล้วก็กดโอเค อ่ะ ตัวนี้เราได้แล้ว Reverse Macd ตัวถัดมาเราก็จะลง Macd colour Macd colour นี่ก็เป็นตัวไหน ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมมีให้โหลดด้านล่างเนาะ ดับเบิลคลิก Macd colour เนี่ย 12 26 9 คือค่าปกติทุกอย่าง แก้แต่ตัวนี้นะครับ MACD เนี่ย Y กว้างเป็นระดับ 5 เรากดโอเค อ่ะ ได้แล้ว ต่อมา Macd colour ผมจะเอาตัวหนึ่งในการกรองสัญญาณมันตัวนึงก็คือในหมวดเทรนด์ ก็คือ MACD moving average ตัวนี้นะครับ คลิกซ้ายลากค้างไว้ แล้วก็ลากออกมาใส่ Macd colour เป็นค่า period เป็น 9 นะครับ period เป็น 9 method เป็น exponential apply first indicator data สีแล้วแต่ชอบผมสีเป็นสีน้ำเงินกดโอเค นะครับ ทับกันเป๊ะเลยนะครับ 12 26 9ขออภัยนิดหนึ่ง มันทับกัน เปลี่ยนเป็นค่านี้แล้วกันนะครับ moving average เปลี่ยนเป็น 7นะครับ ขออภัยนะครับ เมื่อกี้มันทับกันนะมันจะเห็นอยู่ พอเปลี่ยนเป็น 7เนี่ยก็จะเห็นร่องรอย บางสิ่งบางอย่าง เปลี่ยนสีนิดนึง เป็นสีขาว เห็นชัดไหมฮะ น่าจะเห็นชัดเนาะนะครับ ที่ผมทำตัว เนี่ยมานะครับ moving average ตัวเนี้ยค่า 7 มาเนี่ยเพราะว่าให้มันเห็นการตัด กันนะฮะตัวนี้ พอตัดกันเราจะเห็นในแนวขึ้นหรือลง จะได้ดูเทรนด์ง่ายๆนะครับ พอเราได้ระบบแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูการเทรดกันบ้าง ปิดให้หมดนะครับ เรามาดู การเทรดลืมบอกนะครับ Reverse Macd เนี่ยดูนะครับ ค่า Reverse Macd ตัวนี้เนี่ยนะครับค่า 12 26 9 นะครับ ส่วนตัวนี้ MACD ปกติก็ 12 26 9 แล้วก็ Moving Average ค่า 7 นะครับ เราไปดูการเทรด Buy เทรด Sell กันก่อนนะครับ ก็มันการเทรดระบบนี้เนี่ย ขอย้ำอย่างนี้นะครับ เราจะดูเทรดเนี่ยก็คือองค์ประกอบ 1 Reverse Macd ด้านบน 2 MACD ด้านล่าง ถามว่าดูยังไง ดูง่ายมากครับตัวนี้ ตัดกันตรงเนี้ยนะครับจะ sell หรือ buy ดูตรงที่เส้นสีแดงกับสีเขียวตัดกันนะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะจะ buy หรือ sell เนี่ยดูมันตัดกันง่าย ๆเอง นะครับ แต่ถ้าเส้นน้ำเงินเนี่ยเอาไว้ทำไมเอาไว้ดูแรง มันอยู่ด้าน buy หรือด้าน sell เราจะไปด้านไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่น่าสน ทีนี้ สมมุติว่าผมจะเข้า buy ดูนะครับ เข้า buy เนี่ย หาสิ่งแรกเลย หาเส้นสีเขียวกับสีแดงเนี่ยตัดกันนะครับสีเขียวสีแดงตัดกัน ถ้านะครับสีเขียว นะครับเส้นตัวนี้ตัดกับสีแดงเนี่ย ตรงนี้เห็นไหมฮะ แล้วก็แท่งเทียนเนี่ยราคาปิดอยู่เหนือเส้นสีแดงเห็นไหมครับ อยู่เหนือเส้นสีแดง ตรงนี้ให้ buy ดูนะครับ รอบหนึ่งนะครับหาเส้นสีแดงกับสีเขียวตัดกันถ้าสีแดงตัดขึ้น สีเขียวตัดลง ให้ buy เห็นไหมฮะมันขึ้นมาอย่างนี้ หาจุดตัดได้แล้วข้อที่2มาหาแท่งเทียนที่ปิดอยู่เหนือจุดตัดนี้ไปประมาณแท่งหรือ2แท่ง ก็คือประมาณแท่งนี้เห็นไหมฮะ แล้วมาดูด้านล่างด้านล่างเนี่ย เราดูว่า แท่งกำลังของ MACD เนี่ยอยู่ด้านบนเส้นศูนย์หรืออยู่ด้านล่าง นะครับ ถ้าอยู่ด้านบน แสดงว่าแรงมันจะมีมากขึ้นแต่ถ้าอยู่ด้านล่าง แรงอาจจะน้อยหน่อยในการขึ้นนะครับ ตัวนี้เราเลือกด้านบนเห็นไหมครับพอมาดูด้านล่าง MACD ให้ดูอย่างนี้นะครับ MACD ถ้ามันจะขึ้นเนี่ย แท่งตัวนี้แท่งกำลังมันเนี่ยเห็นไหมฮะแท่งกำลังมันตัวนี้ หัวของแท่งมันเนี่ยมันจะต้องอยู่เหนือ เส้น สีขาวกับสีเหลืองนี้เส้น moving average ตัวนี้เห็นไหมครับ มันจะอยู่เหนือเส้นตรงนี้เห็นไหมฮะ มันถึงจะใช้ได้ตัวนี้ใช้ได้ไหมตัวนี้ใช้ได้เพราะมันปิดอยู่เหนือเส้นสีขาวกับสีเหลืองสองเส้นเส้น moving average ตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้น เราเลือกแท่งนี้เห็นไหมครับมาดูแท่งเนี่ย แท่ง MACD ด้านล่าง ก็ปิดอยู่ในเส้นสีเหลืองสีขาวก็เป็นว่าตัวนี้เป็นตัว setup นะครับ เข้าแท่งนี้ stop loss ตรงนี้SL แล้วออกตอนไหนออกง่ายๆก็คือตอนที่มันตัดกันนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยออกตรงนี้ง่ายๆเลย ถามว่าได้กี่จุดดูเพื่อนดูนะ จากตรงนี้มาตรงนี้ ได้มัน746จุดอันนี้เข้าง่ายมาก เข้าง่ายมาก ทีนี้การเข้า sell เห็นชัดๆหน่อยนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้การเข้า sell หลักการคล้ายกัน หาสีแดงกับสีเหลืองตัดกันทีนี้กลับกันนะครับสีเขียวตัดขึ้นสีเหลืองสีแดงตัดลงเห็นไหม สังเกตดูนะครับแท่งเทียนเนี่ยมันจะไปกับเส้นสีแดงเสมอไม่ว่าจะขึ้นหรือลงเห็นไหมครับ ถ้าขึ้นก็ไปกับเส้นสีแดงถ้าลงก็มากับเส้นสีแดง นะครับ เพราะว่าแท่ง สีเส้นสีแดงๆเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นอะไรครับเห็นไหม เส้นสีแดงเนี่ยเขาเรียกว่าเส้น MACD สีเขียวเขาเรียกว่าเส้น histogram โอเคไหมฮะ เพราะนั้นเวลาแท่งเทียนมันไปมันจะไปกับเส้นสีแดง การเทรด sell ง่ายๆนะครับหา เส้นสีแดงกับสีเขียวตัดกัน เส้น MACD กับเส้น histogram ตัดกันก็คือตรงนี้เห็นไหม เนี่ยตรงนี้เลย ตัดกันแล้วนะครับหาราคาของแท่งเทียนที่ปิดอยู่ต่ำกว่าเส้นสีแดง นะครับหลังจุดแต่ประมาณแท่งของแท่งถ้าเราเห็นจริงๆก็จะประมาณแท่งนี้เห็นไหม เพราะนั้นแท่งนี้เป็นแท่ง setup นะครับ มาดูด้านล่าง ด้านล่างเนี่ย ราคาของแท่ง ขออภัยนะครับ ตัว histogram ของ MACD เนี่ยไอ้สีเขียวกับสีแดงพวกนี้นะครับ จะต้องปิด โดยส่วนใหญ่ต่ำกว่า เส้นเลเวลสีเหลืองหรือ ต่ำกว่าเส้น moving average สีเขียวกับสีขาวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ใช้ได้ไหมดูนะครับ ตัวนี้ใช้ได้เพราะอะไรครับ เพราะแท่ง MACD ตัวนี้ มันปิด ต่ำลงมากว่า สีแดงกับสีขาวซึ่งเป็นเส้น moving average นั่นเองนะครับ ขอชัดๆนิดนึงนะครับเลือกแท่งนี้เนาะเห็นไหมครับ เลือกแท่งนี้มาดูด้านล่าง แท่ง histogram เนี่ยปิดต่ำกว่าเส้นสีเหลืองกับสีขาวนี้เป็นอันใช้ได้เพราะนั้น ตัวนี้เป็นแท่ง setup SL อยู่ด้านบน นะครับ ถามว่าออกตรงไหนอะทีนี้ ก็ออกตรงที่มันตัดกันเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ วัดจากตัวนี้เนาะจากตัวนี้มาตัวนี้ได้ประมาณสัก506จุด อันนี้เข้าเทรดง่ายมากแต่ต้องย้ำนะครับตัวนี้มันจะเป็นเทรนด์ นะครับตัวนี้มันจะเป็นเทรนด์ เดี๋ยวเราลงรายละเอียดตัวนี้กันนิดนึงนะครับ เส้นสีแดงตัวนี้เป็นเส้น MACD เส้นสีเขียวเป็นเส้น Histogram เส้นสีน้ำเงิน เป็นเส้นบอกว่าอยู่ฝั่ง buy หรืออยู่ฝั่ง sell ในขณะนี้ ถ้าเส้นสีน้ำเงินอยู่ด้านบน นะครับ อยู่ด้านบนเส้นสีเขียวกับสีแดงอยู่ด้านล่างเส้นสีน้ำเงินเป็นเทรด sell นะครับเห็นไหมครับมันอยู่ด้านบนเน้นเทรด sell โอเคไหมครับ ทีนี้ในทางกลับกัน ถ้า ในกรณีเส้น สีน้ำเงินนะครับ อยู่ด้านล่างเห็นไหมฮะเนี่ย เน้นเทรด buy เดี๋ยวดีนะครับ อันนี้ง่ายมากเนาะ ถ้าเส้นสีน้ำเงินอยู่ด้านล่างเน้นเทรด buy ถ้าเส้นสีน้ำเงินตัดขึ้นด้านบนอย่างเงี้ย เน้นเทรด sell อย่าลืมนะครับ อันนี้คือการเทรดของระบบนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันแต่ขอกรณี sideway เช่นเนี้ย งดเทรดนะครับ ถามว่ากรณี sideway ดูยังไง คือ sideway โดยส่วนใหญ่เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ กับที่ไม่เป็น sideway เห็นไหม ส่วนที่ไม่เป็น sideway มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ sideway มันจะเป็นแคบๆตอนที่ไม่เป็น sideway เนี่ยถ้าเราดูมุมองศามันจะเห็นเป็นประมาณสัก45องศาเห็นไหมครับ เนี่ยพวกเนี้ยเห็นไหมฮะเนี่ย มันจะขึ้นประมาณสัก45องศา อันนี้ที่เราพอเทรดได้มันใช้ sideway แต่ถ้ามันเป็น sideway เห็นไหมครับ ตัวนี้45องศาก็ไม่ได้เป็นแนวเกือบราบเรียบนะครับเห็นไหมฮะ ตัวนี้มันองศามันไม่ได้ถ้าเทรดบ่อยๆจะมองออกนะครับพวกนี้จะมองออก เพราะนั้นก็ นำไปพินิจพิจารณาพิเคราะห์ดูนะครับสำหรับมือใหม่ ที่เทรดฝาก indicator ตัวนี้ไว้ด้วยก็คือ Reverse Macd นะครับ Reverse Macd ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง ที่ใช้เทรดตามเทรนด์นะครับใช้เทรดตามเทรนด์ sideway งดเทรด ครับวันนี้ก็ดึกแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านในการเทรดพรุ่งนี้วันอังคารนะครับ โดยส่วนใหญ่ผมจะเทรดวันอังคารวันพุธพฤหัส3วันจันทร์กับศุกร์ผมจะงดนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ตลาดมันไม่ค่อยเป็นใจจะได้จันทร์อังคารพุธนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยในการทำกำไรในตลาด Forex วันนี้ดึกแล้วราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ